ครัวสำเร็จรูปหรือครัวบิ้วท์อิน
หรือจะเลือกครัวปูนเลือกยังไงให้เหมาะกับบ้าน
เราต้องมาจำแนกความแตกต่างก่อนเฮียว่าครัวปูนมันเป็นยังไงครัวสำเร็จรูปหรือครัวบิ้วท์อินเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
เมื่อเรานึกถึงครัวปูน
ค่ะ
เราจะนึกถึงความหนัก
อืม
ใช้งานหนักฉีดน้ำล้างอะไรประมาณนี้คือจริงจังอะจริงจังกับการทำอาหาร
อ่า พอนึกถึงครัวปูนอีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ยั้งยืนยงอะโครงสร้างมันแข็งแรง
เพราะหล่อขึ้นมาอ่ะเนาะอันนี้คือจำแนกก่อนให้ชัดเจนนะครับต่อไปเป็นครัวสำเร็จรูปหรือครัวบิ้วท์อินพอเรานึกถึงตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
เราก็มักจะนึกถึงว่าเออมันเริ่มเบาขึ้นมาแล้ว การใช้งานเนี่ยมันจะไม่ได้ผัดหนักต้มหนักแกงหนักเหมือนอย่างครัวปูนละ
ค่ะ
มันจะเริ่มมีระดับขึ้นมา
มีระดับอะไร
มีระดับของความแพง
อ๋อ
อ่าคือเขาเรียกว่ามีความแตกต่างกันอยู่ในเรื่องของการใช้งานนะครับดังนั้นเนี่ยมีหลายคนถามเข้ามาว่าจะเลือกครัวปูนหรือเลือกครัวสำเร็จหรือเลือกครัวบิ้วท์อินดีเนี่ยข้อสำคัญเลยนะครับเลือกจากไลฟ์สไตล์ นะครับเลือกจากการใช้ชีวิตของเราว่า
ค่ะ
เราถนัดหรือเราใช้แบบไหนเป็นหลัก
อืมอืม
ไม่ใช่หมายความว่าครัวสำเร็จรูปหรือครัวบิ้วท์อินเนี่ยมันจะทำหนักไม่ได้แต่มันไม่ควรจะหนักบ่อยนานๆครั้งเนาะแต่ถ้าเป็นครัวปูนเนี่ยแน่นอนทำหนักบ่อย
เพื่อที่จะให้เห็นภาพมากขึ้นครัวปูนก็คือโครงสร้างคสล
ก็หล่อฐานเป็นคสลอาจจะมีงานก่อเป็นช่องบานซิงค์
คอน ค่ะ
บานซิงค์ก็มีให้เลือกหลายเกรดนะครับจะเป็นเกรด
อืม
พี วี ซี ธรรมดาหรือจะเป็นเกรด ยู พี วี ซี หรือบางคนอาจจะใช้ในเรื่องของไม้แต่จริงๆแล้วไม้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำในเมื่อเราใช้ครัวแบบเนี้ยโอกาสที่มันจะใช้งานหนักและไม้มันจะพองมันมีสูงนะครับแต่หลักๆสมัยนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
พี วี ซี กับ ยู พี วี ซี ที่เป็นที่นิยม
ครัวสำเร็จรูปหรือว่าครัวบิ้วท์อินอะโครงสร้างมันทำมาจากอะไรคะเฮีย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้เคลือบสารกันความชื้น
คือเป็นไม้แล้วก็แปะด้วยวัสดุกันความชื้นสูงขึ้นมาหน่อย
พวก ถูกต้อง ถูกต้องครับเหมาะสำหรับงานตัดเข้ารูปเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงครัวสำเร็จรูปกับครัวบิ้วท์อินสองอันเนี้ยมีความแตกต่างกันอยู่หน่อยนึง
อืม
นะครับจริงๆวัสดุเนี่ยเป็นวัสดุเดียวกันเพียงแต่ว่าครัวสำเร็จรูปเนี่ยเวลาเราไปตามห้างที่เขาจะมีเป็นเซ็ตอ่ะพวกนี้ถ้าเราจะเลือกใช้เนี่ยราคามันจะถูกกว่าครัวบิ้วท์อินเพราะว่ามันเป็นเซ็ตมาแล้วเราแค่วัดพื้นที่ที่เราจะเอาไปลงให้พอดีเราเลือกชุดนี้สั่งไปลง
อืม
กับครัวบิ้วท์อินเขาก็จะมาวัดหน้างานเลยว่าเราจะเอาเตาเอาตู้เอาช่องช้อนชามเนี่ยไว้ตรงไหนเขาก็จะมาวัดแล้วก็จัดเรียงใหม่ให้เราวัสดุก็จะเป็นวัสดุประเภทเดียวกันแล้วแต่เกรดแล้วแต่ราคาซึ่งก็จะมีสารเคลือบ
อืม
top ก็อาจจะเป็น top หินหรือสมัยนี้เป็นที่นิยมมากขึ้นแต่ยังมีราคาสูงอยู่ก็จะเป็นหินสังเคราะห์ใช้งานได้ดีนะครับใช้งานได้ดี
แต่ยังไงก็ตามครัวปูนอะคือมันจะจัดเรียงฟังก์ชันตามใจเราได้อยากให้บานซิงค์อยู่ตรงนี้อ่างล้างหน้าอยู่ตรงนี้มีลิ้นชักเปิดเอาช้อนออกได้
อืม
ข้างบนมีตู้เราก็ไปหาซื้อตู้มาเติมได้อย่างเงี้ยก็ทำได้
ถูกต้องใช่ครับ
ตามความพอใจของเราได้เลย
เสริมให้อีกนิดนึงนะครับถ้าพูดถึงครัวปูนเนี่ยควรจะตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เป็นโครงสร้าง ของตัวบ้านเป็นหลักนะครับไม่ได้เอาไปแปะอยู่กับส่วนใดส่วนหนึ่งที่ไม่แข็งแรงนะครับเพราะมันมีโอกาสที่เกิดการทรุดตัวได้ถ้าเกิดน้ำหนักมันเยอะควรจะเตรียมฐานรากเตรียมอะไรไว้ให้พร้อมที่จะรับน้ำหนักตรงชุดครัวนี้ด้วยก็ต้องระวังด้วยเช่นกันแต่ถ้าเป็นครัว บิ้วท์อิน เนี่ยน้ำหนักมันจะเบากว่านะครับเบากว่าเยอะดังนั้นเนี่ยมันสามารถแปะอยู่ส่วนไหนของบ้านที่เราต้องการจะให้เป็นครัวได้ทีนี้เนี่ยบ้านหลายๆหลังสมัยนี้มีสองครัวเลยให้ออกแบบเป็นสองครัวเลยอาจจะเป็นครัวปูนเนี่ยเป็นครัวไทยยื่นออกไปจากนอกบ้านและมีครัว บิ้วท์อิน อยู่ในบ้านเหมือนกับเป็นมินิบาร์อะไรประมาณนี้นะครับก็คือบางหลังก็มีทั้งสองครัวเลยแต่บางหลังพื้นที่น้อยก็อาจจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
อ่าแล้วในเรื่องของงบอะเฮีย
อันนี้ค่อนข้างหลากหลายนะครับมันขึ้นอยู่กับถ้าเป็นครัวปูนเนี่ยคุณจะใส่กี่ช่องใส่ข้างบนด้วยไหมใส่ข้างล่างด้วยไหมใส่แบบไหนรุ่นไหนกระเบื้องจะปูขนาดไหนกระเบื้องแพงหรือกระเบื้องถูก top เป็น top หินไหมหรือ top ปูกระเบื้อง top ปูกระเบื้องก็จะถูกหน่อย top หินก็จะแพงขึ้นไปอีก ซิงค์ล้างจานเป็นแบบไหนคือมันเลือกได้ทั้งหมดนะครับราคามันเลยค่อนข้างวิ่งราคามันจะเหวี่ยงนะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับราคาค่าของแล้วก็ค่าทำส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเหวี่ยงขึ้นอยู่กับว่าของที่เราเลือกมาเนี่ยมันยากไหมส่วนครัว บิ้วท์อิน หรือครัวสำเร็จรูปเนี่ยก็เช็คราคาได้จากห้างสรรพสินค้าเลยครัวสำเร็จรูปบางตัวก็จะมีเซ็ตราคาของมันอยู่แล้ว
อืม
สามารถตรวจสอบได้มีงบเท่าไหร่ก็ไปเลือกเอานะครับส่วนครัว บิ้วท์อิน เนี่ยก็จะสูงขึ้นมานะครับต้องเช็คเหมือนกันนะครับว่าเราจะเอาอะไรบ้างบางทีมันมีเครื่องดูดควันมีอะไรอีกสารพัดอันเนี้ยตอบยากจริงๆต้องไปเช็คหรือตรวจสอบเอาว่าต้องการอะไรบ้าง
ประเด็นสุดท้ายเลยเฮียก็คือว่าถ้าเลือกครัวปูนก็ต้องหาช่างแต่ถ้าเลือกครัวสำเร็จมันจะมีทีมงานมาติดตั้งให้เราเลย
ใช่ ทีมงานของเขาครับใช่ครับ
ข้อดีของมันก็คือว่าจะมีบริษัทเขารับประกันด้วย
อืม
ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนาะฉะนั้นเนี่ยหัวข้อที่เราพูดมาก็คือเราพูดให้เห็นลักษณะจุดเด่นจุดด้อยของครัวทั้งสองประเภทนี้
ครับเสริมให้อีกนิดนึงก็คือว่าจุดเด่นจุดด้อยของครัวปูนและก็ครัว บิ้วท์อิน หรือครัวสำเร็จรูปเนี่ยโอเคอย่างครัวปูนหลักๆเลยทนไม่ต้องกลัวเลยว่ากระทงกระแทกแล้วมันจะแบบพังสามารถทำได้ทั้งภายนอกและภายในบางคนเอาไปแปะไว้นอกบ้านเลยทนทานแน่นอนภายในก็อาจจะตกแต่งให้สวยหน่อยปูกระเบื้องแต่มีข้อเสียคือน้ำหนักเยอะต้องทำฐานรากไว้รองรับ
ค่ะ อืม
นะครับนี่คือจุดเด่นและจุดด้อยของครัวปูนส่วนครัว บิ้วท์อิน เนี่ยแน่นอนจุดเด่นเลยคือดีไซน์หลากหลายมีสีให้เลือกมี top ให้เลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็น top หินหรือหินสังเคราะห์นะครับเดี๋ยวนี้สวยงามด้วยแต่ข้อเสียไม่เหมาะสำหรับงานหนักฉีดล้างไม่ได้ ไม่ชอบความชื้นสูงอย่างที่บอกว่านานๆทำครัวหนักได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครัวเบามีหลายคนนะครับใช้ครัวแบบนี้ก็มีไลฟ์สไตล์ที่เบาๆเหมาะกับคอนโดอะไรเงี้ยหรือบ้านสมัยใหม่ที่หลังเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมีส่วนผสมของไม้อัดก็ต้องมีเรื่องของปลวก
อืม อ๋อ
นะครับสิ่งที่ต้องระวัง
ถ้าเพื่อนๆใช้เกณฑ์เหล่านี้ในการตัดสินใจก็คิดว่าน่าจะตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้น
ครับเลือกจากตัวเองก่อนว่าเฮ้ยแน่ๆแล้วล่ะใช้งานหนัก
<laughs>
เอียงมาทางครัวปูนเฮ้ยไลฟ์สไตล์ฉันอยู่คนเดียวอยู่กับแฟนไม่มีลูก
อืม
อยู่กันสองคนอย่างมากก็
อุ่นเป็นหลัก
ใช่ครัว บิ้วท์อิน หรือครัวสำเร็จรูปก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าเลือกครับ